ร้านที่เราเรียกว่าเราชอบนะ เพราะถ่ายรูปสวย ร้านที่ถ่ายรูปสวยที่สุดแห่งปีละ ใครใครไปภูเก็ตอะ คือนี่คือ New Photo Check In ก็คือคุณต้องไปถ่ายรูปที่นี่ ยกให้เป็นที่สุดแห่งปีของภูเก็ต ร้านที่ถ่ายรูปสวยที่สุด ร้านคอระฆังภูเก็ตเธอ อาหารเนี่ยนะ มีทั้งคาวทั้งหวาน ถ้าเป็นอาหารคาวเนี่ยก็พวกขนมจีนน้ำยาปูก็อร่อย แล้วก็ถ้าเป็นของหวานเนี่ยก็มีหลากหลาย คือพวกโรตีแบบโรตีบางๆกรอบๆโรตีทิชชู่อะไรเงี้ยก็อร่อย กาแฟนี่อันนี้เขาอร่อย เธอชาเย็น ชาเย็นอร่อย บัวลอยก็เลิศแซ่บ คือ ต้องบอกว่าอะไรรู้ไหม อาหารหวานเนี่ยก็อร่อย อาหารคาวเนี่ย ถ้าเธอไม่ได้ลองเธอต้องไปลอง เขาก็จะจัดสำรับมาแบบน่ารักน่ารัก ถ่ายได้ทั้งอาหาร แล้วก็ถ่ายได้รูปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่สุดแห่งปีเลยนะสำหรับจุดเช็คอินภูเก็ต ถ่ายรูปสวย อาหารอร่อย ยกให้ร้านคอระฆังที่ภูเก็ตครับ เป็นร้านที่สุดแห่งปี